สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกข้อมูลนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความหลากหลายทางเพศ หรือ LGBTQ+ ในบ้านเรานี่แหละครับ โดยเฉพาะภาพในสื่อกับสิ่งที่น้องๆ เยาวชนเจอในโรงเรียน
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก แล้วก็มีข้อมูลหลายส่วนเลยนะคะ ทั้งจากงานวิชาการ งานวิจัยต่างๆ
ใช่ครับ เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจความท้าทายที่กลุ่ม LGBTQ+ เจอ แล้วก็มองหาทางสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องกัน
ถ้าเริ่มที่เรื่องสื่อก่อนเลยนะคะ มีข้อมูลชี้ว่าสื่อไทยเนี่ยมักจะนำเสนอภาพจำ LGBTQ+ ที่ยังมีอคติอยู่บ้าง สร้างภาพเหมารวมหรือ stereotype ว่าเป็นคนแปลกๆ หรือไม่ก็เน้นแต่เรื่องดราม่าแรงๆ
อืม ครับครับ มีตัวอย่างเคสที่เห็นภาพเลยนะ คือคุณสิริศักดิ์ชัยเทศที่ทำธุรกิจนะครับ เขาเจอผลกระทบหนักมาก ตอนมีข่าวเรื่องหญิงข้ามเพศใช้ความรุนแรง คือข่าวเหมารวมไปหมดเลย ทั้งที่เขาไม่ได้เกี่ยวโดยตรง
ใช่ค่ะ กลายเป็นว่าลูกค้ากลัวไม่กล้าเข้าร้านเสียหายไปเลย แค่เพราะภาพจำที่สื่อสร้าง
โห แรงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วในมุมคนทำสื่อเองเนี่ยเขาก็มีแรงกดดันนะคะ คือผู้สื่อข่าวบางทีก็ไม่แน่ใจเรื่องคำศัพท์ที่ควรใช้ กลัวเขียนไปแล้วไม่เหมาะสม หรือบางทีกองบกก็อยากได้ข่าวที่มันไวรัลเร็วๆ แรงๆ
ประเด็นเรื่องคำนี้น่าคิดมากครับ มีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่า แค่ทำ list คำห้ามใช้อาจจะไม่พอ ถ้าทัศนคติหรือความเข้าใจเรื่องเพศสภาพเพศวิถีจริง ๆ มันยังไม่เปลี่ยน เดี๋ยวก็มีคำใหม่ๆ มาตีตรากันอีก
จริงค่ะ อาจารย์ท่านนั้นมองว่าต้องแก้ที่ความเข้าใจพื้นฐานเลย แล้วก็น่าสนใจว่าเดี๋ยวนี้ผู้บริโภคเองนี่แหละค่ะ ที่เริ่มเรียกร้องมากขึ้น อยากเห็นสื่อที่เคารพสิทธิมนุษยชนจริง ๆ ไม่ใช่แค่เน้นกระแส ซึ่งมันก็กดดันให้สื่อต้องปรับตัวนะ
อืม ครับ ซึ่งภาพจากสื่อที่อาจจะบิดเบือนไปบ้างเนี่ย มันก็ส่งผลต่อทัศนคติในสังคมวงกว้างเลย และพอมันไปอยู่ในโรงเรียนนี่สิครับ น่ากังวล มีงานวิจัยบอกว่านักเรียน LGBT มากกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะ 55.7%เคยถูกรังแกในโรงเรียนแค่เพราะตัวตนทางเพศของเขา
ใช่ค่ะ ตัวเลขนี้สูงมากจริง ๆ แล้วการรังแกนี่ก็มาหลายแบบเลย ทั้งแบบทำร้ายร่างกาย ต่อยตี หรือใช้คำพูดแรงๆ แบบอีตุ๊ดอีทอมเสียชาติเกิดอะไรแบบเนี้ย
โห คำพูดนี่มัน
ค่ะ แล้วก็มีการกีดกันออกจากกลุ่มเพื่อน คุกคามในห้องน้ำก็มี ที่น่าห่วงคือคนที่ไม่ใช่ LGBT แต่ถูกมองว่าใช่น่ะ เกือบ1 ใน 4ก็โดนด้วยเหมือนกัน
ผลกระทบที่ตามมานี่คงหนักน่าดูนะครับ
หนักมากค่ะ เด็กๆ บางคนไม่อยากไปโรงเรียนเลย ผลการเรียนก็ตกต่ำ เสี่ยงซึมเศร้า แล้วก็อันนี้น่าเศร้ามากคือมีความคิดที่จะฆ่าตัวตายสูงกว่ากลุ่มอื่นเยอะเลย
โอ้โห แล้วบทบาทครูหรือโรงเรียนล่ะครับ มีส่วนช่วยหรือ หรือบางทีก็เป็นปัญหาซะเอง
ก็มีทั้งสองด้านค่ะ แต่งานวิจัยก็เจอว่าครูบางส่วนก็ยังมีอคตินะคะ ใช้คำพูดแซะๆเสียดสี หรือลงโทษแบบไม่เป็นธรรม อย่างบังคับเด็กที่แสดงออกไม่ตรงเพศกำเนิดให้ใส่วิก หรือเรียกไปประจานหน้าเสาธงก็มี
โห จริงเหรอครับเนี่ย
ค่ะ มันสะท้อนว่าโรงเรียนส่วนใหญ่ยังไม่มีมาตรการที่ชัดเจนพอจะปกป้องเด็กกลุ่มนี้จริง
มันดูย้อนแย้งกับภาพลักษณ์บ้านเราเหมือนกันนะครับ ที่เราโปรโมทว่าเปิดกว้าง Go Thai Be Free อะไรแบบนี้ แต่ผลสำรวจกลับบอกว่าเด็กๆ ยังเจอการเลือกปฏิบัติในโรงเรียน เยอะอยู่เลยตั้ง 41%แถมจากครอบครัวก็เกือบครึ่ง
ๆ ใช่ค่ะ มันอาจจะเป็นการยอมรับแบบผิวเผินหรือที่เขาเรียกว่า รับได้แต่ไม่อยากสุงสิงนะคะ
อ๋อ ครับครับ
คือในระดับสังคมวงกว้างอาจจะดูโอเค แต่พอลงลึกในครอบครัวในโรงเรียนจริง ๆ มันอาจจะยังไม่ขนาดนั้น แล้วพวกกฎระเบียบเรื่องเครื่องแบบทรงผม ที่ยังยึดตามเพศกำเนิดเป๊ะๆเนี่ย ก็ยิ่งทำให้เด็กๆอึดอัดเป็นเป้าได้ง่ายขึ้นด้วย
อืม พอเจอปัญหาเยอะขนาดนี้แล้ว เราจะช่วยหรือสนับสนุนน้องๆ กลุ่มนี้ยังไงได้บ้างครับ
จุดเริ่มต้นสำคัญที่สุดเลยค่ะ คือการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เรื่องความหลากหลายทางเพศ ให้กับทุกคนเลย ทั้งครู บุคลากร นักเรียนในโรงเรียน อันนี้สำคัญมาก
แล้วครอบครัวล่ะครับ มีบทบาทสำคัญแค่ไหน
สำคัญมากๆค่ะ ครอบครัวต้องเริ่มจากความรัก ความเข้าใจ การยอมรับในตัวตนของลูกจริง ๆ เปิดใจคุยกัน ให้เวลาเขา ชื่นชมความสามารถ เปิดโอกาสให้พาคนรักมาเจอได้ แล้วก็คอยดูเรื่องสุขภาพจิตอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ อันนี้สำคัญมาก
ครับครับ แล้วในส่วนของโรงเรียนล่ะครับ ควรปรับปรุงหรือทำอะไรเพิ่มเติมบ้าง
โรงเรียนต้องให้ความรู้ที่ถูกต้องนะคะ อาจจะใส่ในหลักสูตร จัดกิจกรรมส่งเสริมทัศนคติที่ดี ครูต้องเป็นแบบอย่างที่ดีเลย ไม่เลือกปฏิบัติ ใช้ภาษาที่เคารพตัวตนเด็ก ไม่ตีตรา แล้วก็ต้องมีนโยบาย มีมาตรการป้องกันการรังแกที่ชัดเจน ใช้ได้จริง รวมถึงอาจจะต้องมีบริการให้คำปรึกษา หรือสร้างเครือข่ายช่วยเหลือกันในโรงเรียนด้วยค่ะ
อืม ก็ดีนะครับที่เริ่มมีพวกคู่มือหรือแหล่งข้อมูลอย่างคู่มือดูแลเด็กหลากหลายทางเพศ หรือมีวิชาในมหาวิทยาลัยบ้างแล้ว
ใช่ค่ะ ก็เป็นสัญญาณที่ดี สรุปแล้วนะคะ เราก็จะเห็นปัญหาตั้งแต่เรื่องสื่อที่ยังสร้างภาพจำบางอย่างอยู่ ไปจนถึงปัญหาการรังแกในโรงเรียนที่มันส่งผลกระทบแรงจริง ๆ กับเด็ก ๆ เพราะฉะนั้นการสร้างความเข้าใจ การยอมรับ แล้วก็การสนับสนุนอย่างจริงจังจากทั้งครอบครัวโรงเรียนเนี่ยคือเรื่องด่วนและสำคัญมากๆค่ะ
ครับ สุดท้ายนี้ก็อยากชวนคิดต่อนะครับว่า สังคมเราจะก้าวข้ามแค่การยอมรับแบบผิวเผิน หรือทนทนกันไป ไปสู่การยอมรับอย่างแท้จริง ที่มันอยู่ในวัฒนธรรม ในโครงสร้างเลยได้ยังไง เพื่อให้เยาวชนทุกคน ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร มีอัตลักษณ์ทางเพศแบบไหน เติบโตได้อย่างปลอดภัยจริง ๆ รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคม โดยไม่ต้องกลัวว่าตัวตนของเขาจะทำให้ถูกทำร้ายหรือถูกกีดกัน โดยเฉพาะในวัยที่สำคัญมากๆแบบนี้